รายงานผลการดำเนินงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสมุดประชาชนอำเภอยางสีสุราช ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางสีสุราช โครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การใช้คำสั่งสร้างภาพในโปรแกรม Gemini ส่งเสริมผู้รับบริการให้สามารถใช้สื่อนวัตกรรมในการเรียนรู้ โดยแอปพลิเคชัน เอ็ม เค เอ็ม Mobile Library และนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรม หนึ่ง บรรณารักษ์ หนึ่ง นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมบุคลากรในการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม เค เอ็ม Mobile Library โครงการมหาสารคามฮักอ่านมุ่งสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ห้องสมุดสายใยชุมชน กิจกรรมบันทึกเล่มโปรด แก่บุคลากรและนักศึกษา สกรระดับอำเภอยางสีสุราชทั้ง เจ็ด ตำบล จัดทำมุมภูมิถิ่นบ้านเฮาเล่าเรื่อง เพื่อให้บริการภายในห้องสมุด โดยมีการประชาสัมพันธ์ และให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ โครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน โดยบรรณารักษ์ร่วมกับอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ลงพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ร่วมจัดนิทรรศการและนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม ในโครงการการอ่านหนังสือในสวนครั้งที่สอง เนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนสุขภาพ เฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม